สวัสดีครับวันนี้เราจะมาใส่เสียง Sound Effect กันนะครับ Sound Effect เวลา live stream นะครับ เราก็จะมีเสียง แบบ นี้ นะครับ
Okay. Yeah.
Wow!
Yahoo! Oh no!
นะครับ เสียงต่างๆเนี่ยใน soundplant เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าโปรแกรม soundplant นะครับ เวลาเราจะ stream เวลา เราอยากจะให้มันมีเสียงเอฟเฟกต์ด้านหลัง นะครับเราก็ สามารถที่จะ ตั้งได้นะครับตั้งค่าได้ นะให้เราโหลด ไฟล์เสียงมาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ก่อน นะครับแล้วเราก็ คลิกลากเข้ามาใส่ว่าเราจะกดตัวเลข1เนี่ยนะครับ มันเป็นเสียงอะไร กดเลข2เสียงอะไรกดเลข3เสียงอะไร กดเลข4เสียงอะไรกดเลข5เสียงอะไรนะครับ กดเลข6เสียงอะไร แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้เป็นนะครับ ก็ง่ายๆครับไปที่ Google นะ แล้วก็ไปดาวน์โหลด SOND NT นะครับ กดค้นหา เห็นไหมครับ นี่ครับ soundplant คีย์บอร์ด นี่ครับเราก็โหลดมานะครับ สามารถตั้งค่าได้ว่าอยากให้ มีเสียงอะไรบ้างนะครับ นี่ครับดาวน์โหลดมาเลยครับฟรีดาวน์โหลด คลิกเนี่ย ดาวน์โหลดมาหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ เนี่ยอยากให้เป็นเสียงอะไร แต่เวลาเรา พิมพ์แล้วทำไมมันมีเสียงนะครับพิมพ์ตัวหนังสือเนี่ย เดี๋ยวเราจะปิดไว้ก่อน ปิดไว้นะครับ เวลาพิมพ์ มันจะได้ไม่มีเสียง พื้นหลังนะครับ เวลาจะเปิดเสียงพื้นหลังก็เปิดตัวนี้ นะครับ เวลาซ่อนลงไปมันก็จะมีเสียง ลองโหลดมาใช้ดูนะครับ